อีตูสร้อย อีตูสร้อย เขาว่าใส่ต้มไก่แซ่บจัง บ่เคยเอาไปลองจักเทีย บ่เคยเอาไปลองกินสักเทีย บ่เคยกิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาชมไม้มงคลยามเย็นค่ะ ยามค่ำเนาะไม่ใช่เย็นละค่ำละค่ะ โพเพละ ค่ะ ไม่ได้พาชมนานละ นะคะ กุหลาบหิน กุหลาบหินแสนสวย ชอบค่ะ มีความชอบส่วนตัว นะคะ หงเหิน อันนี้ นาคราชด่าง ไปค่ะ ไปชมข้างใน ไม่ได้พาชมนานแล้วค่ะ บัวสันโดษเนี่ยค่ะ โอ้ยังออกมาอยู่เนี่ยค่ะ นี่ เขาคงจะเป็นไหลเล็กๆไปแล้วก็ไปโผล่หัว เนี่ยค่ะ หัวนึงเขาก็มีหนึ่งใบแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยดูใบใหญ่ไหม ใบสวยไหม เป็นรูปใบโพ เป็นรูปหัวใจ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่เอามานะใบเล็กๆ นี่ เท่านี้แหละ ที่ตอนที่เอามาปลูกปีที่แล้ว โอ้ ปีนี้สวยนะคะเนี่ย นะคะ สั่งมาสองร้อย <laughs> กระถางละหนึ่งร้อยกระถางกระถางละห้าต้น มันเป็นความชอบอะเนาะ ปี ปีที่แล้ว หรือปีก่อนนี่แหละ หมดเงินกับพวกเนี้ย หลายบาทเหมือนกัน เนี่ย พวกเนี้ยก็สั่งมาเหมือนกัน แต่ก็เน่าไปเรื่อยๆ เนี่ย เหลือแค่นี้แหละ เนี่ย ของป่ามาอยู่บ้านเนาะ เขาก็ไม่อยู่กับเรานาน ของป่ามาอยู่บ้านไม่อยู่กับเรานาน เน่าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเน่าวันไหนก็ไม่รู้ นะคะ ไม้มงคลป้าบัว ก็เหลือแค่นี้แหละ เหลือแต่ต้นที่เขาทนทาน ต้นใหญ่ๆ ทนทน ต้นเล็กๆ อะไรเนี่ยก็ เน่าตายหมด เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นอะไรเนี่ย <laughs> เครือ เครืออะไรไม่รู้ อันนี้น้องหน่อยว่า ว่านพญาใหญ่เนี่ยค่ะ <laughs> สวย ใบออกด่างๆ เนี่ยค่ะ น้องหน่อยนี่ คนที่รู้เรื่องว่านจริงๆเลย นะคะ สวย อันนี้ก็สวย ใบ ยาวๆ แล้วก็มีด่าง อันนี้ รางเงินค่ะ รางเงิน อันนี้น้องหน่อยบอกว่า น้องหน่อยบ้านไร่วังพยอม เรียก น้องเขาบอกว่าคนคอนโดนางฟ้า มาดูอันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านของป้าบัวภูมิอกภูมิใจ ดู หัวเดียวดูแตกหน่อเป็นสิบโอ้ยปีนี้แตกหน่อให้เยอะมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ออกดอกให้ชื่นชมด้วยหัวละ หัวหัวละช่อละช่อออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ พอหยุดหนอเอ้ยไม่ใช่หยุดดอกออกหนอดู หนอแล้วก็ใบสวยงามเนี่ยค่ะคุ้มค่าค่ะสองร้อยบาท สั่งมาสองร้อยบาทคุ้มค่าภูมิใจเนี่ยค่ะความอยากได้เนาะนะคะ สามหัวสองร้อย ก็คุ้มค่าอยู่เนี่ยค่ะ ใบเป็นมันเลยเนาะนี่ ใบเป็นมันสวยสวย แบบคนชอบอ่ะคนรักเนาะอ่า มันถูกใจอ่ะ ถูกหรือแพงถ้าอยากได้ก็เอา สั่งมา เนี่ยค่ะ มีแต่ไม้มงคลที่ว่าโชว์ใบใบใหญ่ๆที่เหลืออยู่เนี่ย เล็กๆน้อยๆเมาะๆแมะๆเป็น เป็นอะไรนะเป็น บอนบอนสีก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันตายเบิด ตายเบิดไอ้ห้อย คือไอ้บอนสีนะเราก็ปลูกตามกระแสเนาะสั่งมาปลูกตามกระแสหรือซื้อมาปลูกตามกระแสและใจเราก็ไม่รักพอขนาดนั้น ตายก็ปล่อยไปอันนี้พญาแย่ๆนี่ค่ะ อันนี้ก็สวย สวยปลูกไว้เป็นไม้มงคล อันนี้ เป็น ไม้มงคล มินิมินิมินิ เล็กๆอันนี้ก็มินิเหมือนกันรวยล้นฟ้าไม่เห็นใหญ่เลยก็ประมาณนี้แหละนี่เห็นไหม เห็นไหมประมาณนี้แหละ อันนู้น ข้างในนู่นก็ไผ่มังกรทองนี่ก็กวัก กวักใบโพ นู่น รวยทรัพย์ รวยทรัพย์ก็ตัดเง่าของเขาออกแล้วก็เอายอดปลูกลงไป นะคะ ก็ประประมาณนั้นอันนี้ทนทานค่ะ ฝนตกฟ้าร้องแดดออกไม่สนใจสวยอย่างเดียว อันนั้นเศรษฐีเรือนทองสวยงามมากๆใบใหญ่เพื่อนให้มา เพื่อนให้ นะคะ สวยงามค่ะ มาด้านนี้ พญาเยเยะปลูกลงกระถางใหญ่แตกหน่อใหญ่ยาว สวยงาม อันนี้ไผ่มังกรทองอีกเช่นเคย พุ่มใหญ่สวยถ้าเรามันมีกระถางใหญ่ๆแล้วเอาลงกระถางใหญ่นี่เขาจะแตกหน่อแตกแขนงให้เราแล้วก็ใบก็จะสวย เป็นไม้โชว์ใบนะคะ สวยงามค่ะอันนี้ไผ่มังกรทองนี่เป็นไม้มงคล สวยโชว์ใบแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วย นะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม เป็นสิริมงคล กับ บ้านเรากับตัวเรา แล้วแต่คนรักคนชอบแล้วแต่คนศรัทธานะคะ แต่ก็อย่าไปงมงาย อ่านี่ลงกระถางใหญ่หน่อเยอะเยอะนี่เห็นไหม หน่อสวยเห็นไหม ลงกระถางใหญ่ ทีแรกกระถางของเขาก็เป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นอันเนี้ย <laughs> นึกชื่อไม่ออกแล้วเขาเน่าตายแล้วก็ถอนทิ้งก็เอานี้มาลงเห็นไหม พญาเยเยะ อุ้ยนี่เห็นไหม สวยงาม สวยงามอลามตา สวยงาม นี่กวัก อันนี้ เปลี่ยนดินให้เขา ตัดรากตัดอะไรเขาเนาะกว่าเขาจะรากจะเดินกว่าเขาจะปรับสภาพอะไรได้นี่ ใบหงิกใบงอใบพัน เนี่ยค่ะด้วยซับ ก็ ตัด ราก เสริมดินค่ะเนี่ยกว่าจะจะฟื้นก็นานเหมือนกัน นานเราต้องตัดรากของเขาทิ้งนะคะแล้วก็ เอาเง่าของเขาลงไปถ้าเง่ายาวก็ตัดทิ้งแล้วก็เอาลงไปเอาดินเสริมใหม่ กว่าเขาจะรากจะเดินกว่าจะอะไรก็นาน แล้วก็ดีแล้วล่ะ นี่ อันนี้ เศรษฐีเรือนทอง เศรษฐีเรือนทองสี่กระถาง เนี่ยค่ะสี่ต้น นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะ ก็พาชมเนาะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยวจะตามไปเยี่ยมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ เอามาจบคลิปกับอันนี้เนาะ สวยแท้